สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะเพิ่นได้เอาเงินห้างกับเงินบักคอมาให้ปู่เฮ็ดตัวเลข ขอตัวเลขโชคลาภให้นะคะ ยังบ่พอพี่น้องคะมีตัวเลขของครูจันทรซึ่งเล่ามาบอกเป็นโตเลยนะคะงวดนี้มาบอกเป็นโตเลยบ่ต้องตีเป็นปริศนาอ่าปริศนายากนะ <laughs> บ่ผิดพี่น้องบ่ต้องตีเป็นปริศนายาก งวดที่แล้วเล่าก็มาบอกเป็นโตบอกสามหกแล้วก็สี่เจ็ดนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าปู่เราเอาหลัก อ่าเอาสี่มาใส่หลักร้อยซื่อๆก็เลยเป็นสี่สามหกนะคะ ที่จริงตัวเลขของครูจันทรนี่สามหกกับสี่เจ็ดเท่านั้นพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ตัวเลขของครูจันทรกับปู่ยาเทวดาสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ นมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยห้าสี่เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยมันละทศรัตเด้อ
ค่ะ
แฟนคลับทุกคนทุกคน
ค่ะ มาถามคือเก่าแล้วค่ะปู่มื้อนี้
เออถามเขาสิ
จ้า
แนวทาง
ค่ะ
ถามเขาเถอะ
จ้าปู่
เออ พ่ออยากจี้เด้ออยากจี้ ผู้ผู้สั่งยาก็จะเฝ้าเด้อ
ค่ะ
นั่นหลายกฐินว่าก็ไปสวดกฐินว่ามาหอด
เออค่ะปู่
ว่าข้างก็เจ้ากับมาถ่ายอยู่นี่แต่บุญ
จ้า
ไปพูนไปฝั่งเพื่อมีคุณนะ
จ้า
กฐินสายเดียวกันเขาเจ้าได้รับคนสายบุญสายกฐินได้ไปสวดให้เขาเจ้า
ค่ะ
ความเป็นงานกฐินระยะเดือนเดียวแม้กฐินมันมีเดือนเดียวเนี่ย
แม่นค่ะปู่
กฐินนี่ เดือนหนึ่งเรียกว่าเขต เขตหมายถึงกำหนด
จ้า
กำหนดมีอยู่เดือนเดียว แต่ว่าเขตกฐิน
ค่ะ
กฐินหมดนี่ก็คือเดือนสี่เพ่ง
จ้า
อืมที่กับว่าไปอยู่สั่นละ นี่ก็
มื้อนี้มีตัวเลขอันใดคะปู่มื้อนี้ค่ะ
โอ้เขาเจ้าเอาว่าเสียวเสียผูกข้อไม่เฮ็ดนั่นละ
จ้า
นัดกันนัดกันไว้แต่หมู่บ้าน บัดเสียเขาเจ้า เอาขึ้นไปบัด
จ้า
เลยพอได้เสียก็เลยเอาเงินห้างก็บอกขอใส่ตัวสักส่งไปให้เราเนี่ย
ค่ะปู่
ก็เลยได้พอได้เงินบ่ได้บ่ได้เรียกผู้ข้อ
ค่ะ
แต่ว่าก็ได้ อันนี้ละก็คืองามไปเด้
ค่ะปู่
เออปู่ก็ทำพิธีแล้วก็นั่งสมาธิเพ่งแต่เบิ่งเอาเมื่อมากำแต่ว่าบ่ได้ถ่ายรูปไว้
จ้า
เออเพื่อนห้างมวยไทยเบิ่งโอ้ยลืมข้ามจังซี่ล่ะผู้เฒ่าจังซี่ล่ะเฒ่ามาลืมหน้าลืมมือ
ตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เท่าแล้วค่ะปู่
เออตอนนี้ก็เลย นั่งอยู่นี่ขี้เกียจสองหัว สี่ขาหางหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
ปัญหาปัญหาอยู่ในปัญหา นี่เบิ่งเบิ่งรูปขี้เกียจสองหัว มันมีแต่ขี้เกียจสามอันสองหางบัดนี้ขี้เกียจสองหัวสี่ขาหนึ่งหางว่าซั่นว่าจังซี่ล่ะ
จ้า
ก็เลยเขียนให้เพิ่นเป็นรูปขี้เกียจแล้วก็เขียนเลขสองเลขห้าเลขสี่เลขหนึ่งไว้ให้เพิ่นนั่นละสี่ตัวให้จับเอา
จ้า
เออบัดนี้กูเลยเฮ็ดบัดไม่เฮ็ดน้ำมนต์ กับเงินห้าง หกห้าสอง
หก ห้าสองค่ะปู่
เออ กับอัน กับอัน อันหนึ่งสอง
หกห้าสองกับหนึ่งสองค่ะปู่
เออนี่ล่ะหกห้าสองกับหนึ่งสอง
โอ้ขี้เกียจนี่ปู่เห็นในในนิมิตบ่ค่ะปู่
เออลิมิตมันเป็นตัวเลขเป็นเป็นลิมิตเป็นขี้เกียจ ที่มันเอาสองอย่างไอ้เรื่องเงินห้าเงินมาพอใช้น้ำกัน
จ้า จ้า
อืมก็เลย ละก็เลย พิจารณาพวกเราละแต่ว่างามครั้งที่
จ้า
พวกอะไรไม่ได้เห็น พวกถ่ายรูปไปให้แล้ว
แต่ว่าขี้เกียจนี่ปู่สิตีไว้จังไหนคะปู่ขี้เกียจ
ว้ายสีง่ายๆล่ะขี้เกียจสองก็มีสองนั่นล่ะหัวสองหัวก็ห้าสองพอดีก็สี่ขาสี่ห้าสองไปสี่ล่ะ
อืมจ้าปู่
สี่สองถ้ามีหนึ่งก็สิบสี่สิบห้าไปกันเนี่ยสิบสองไปกันละ
ค่ะ
เออ ไปกันละ
เลขขี้เกียจนี่ถ้าถ้าตีก็สิเป็นสี่ห้าสองสิบสี่สิบห้าสิบสองบ่ค่ะปู่
คือว่า เออถ้าว่าได้วันนี้สมมติได้ หกห้าสองกับสอง
อ๋อจ้าปู่
เออ งามนี่งามงาม
จ้า
ถ้าบ่ได้เกี่ยวกับถูกลูกคนแต่ว่าหอดคำไหน
ค่ะ
ลูกโซ่เดี๋ยวที่บุญมันโซ่ว่าโอ้ยหลายบ่ได้ช่วยเก็บหูต้องคน
โอ้เก็บดูกว่าติค่ะปู่
ว่าถึงงานศพเพิ่นมื้อเพิ่นม่วนเก็บหูเลยบ่ได้ไปซ้ำก็เลยว่า
โอ้จ้า
งานก็หลายงานสิละ
ค่ะ
เดี๋ยวมานี่ที่มาสิสวดมนต์น้ำเพิ่นนี่สิท่านบ่
โอ้จ้าจ้าปู่บัดนี้ครูจันทรเพิ่นบ่ได้มาอีกบ่ค่ะปู่ ปู่จันทรไหมค่ะปู่วันพามื้อนึงเราบ่ได้มาบ่ค่ะปู่
โอ้ยแล้วบอกขึ้นแล้วว่าไปแล้วว่าจังแล้วว่า
โอ้ค่ะ
ดียาก ว่าต้องจมเปลี่ยนแล้วว่า ยังไงสองสองวิเรียบ อ่า
ค่ะ
หาเนี่ยห้าสองก็เราบอกว่าหาสองเนี่ยว่าหมด
อืม เพิ่นว่าออกมาเป็นเพิ่นว่าออกมาเลยเนาะค่ะปู่
ออกมาเลยก็บอกเลยขึ้น มันมาบอกว่ายากงูเลย
ค่ะ
หาของตัวตียากเลย
ค่ะ
ที่มีฝึกตัวนั้น ยังไงสองคนหายไป หนึ่งเหลือสองเหลือว่ากัน
ค่ะ
เมื่อสามหายไปหนึ่งเหลือสองแล้วว่า
จ้า
หาสองแต่ว่าเราบอกเราบอกสองตัว
ตัวใดอีกตัวหนึ่งค่ะปู่
หาสองก็นั่นเลย
โอ้เพิ่นบอกแค่หาสองแล้วบอกแค่หาสองตัวนี้บ่ค่ะปู่
เออ
อืมจ้ะ
ก่อนเลย
มาบอกเป็นโตงสิแหละเนาะก็ยังค่อยคักเนาะค่ะปู่
เออบอกเป็นตัวได้เนี่ยว่าว่ากันว่าก็บอกเป็นตัวแต่ว่าปูนเดี๋ยวสีใส่สีปัวสีอาสีประทามันยั่งนะเลขหลักร้อยสี่สี่
เออ โอ้บางหนึ่งแล้วบอกสามหกติค่ะปู่
สามหกเพราะนั้นเราก็ว่าสามหกกับสี่หกคนกับสี่เจ็ดประมาณสี่เด้
อืม
เราไม่ได้บอกหลายตัวเลยหมด
ค่ะ
แต่ว่าเด็กไปซื้อแต่สามหกสามหกก็เลยออกหกสาม
ค่ะปู่
คนละเลยออกครับผมว่า
อืมจ้ะปู่ ค่ะ เอา
บอกเนี่ย
จ้ะ เอาขนาดกับฟ้าวน้ำปูคือกันนี่เนี่ยปูก็สิไปเกียร์ม้าเกียร์หยัง
กำลังตักอยู่นี่ละกำลังตักคนนี่จุดเจียได้กำลังตักอยู่
จ้าจ้าปู
เออใกล้จบแล้วนะ
กับใกล้แล้วล่ะค่ะปูเจ็ดนาทีแล้วค่ะปู ได้อยู่ค่ะปูขน่อยไปบ่ใส่กับสิสิบนาทีพอดีค่ะปู
โอ้ยกำหนดตัวไหนยูทูบ
สิบนาทีค่ะมันก็สิได้พอดีแล้วขน่อยไปบอกตืมบอกใส่นี่เพราะว่าปูก็
เออ
ยากจังหน่อยแน่
ให้พ่อจบ ช่วยให้พ่อจบก็สิ ว่าผู้ยากผู้ยากผู้ก็เฮ็ดเวียกไปนำเลยตักไปแล้วหมาหมาวัดนึงแล้วได้ถุงนึงแล้วอีกสองสามอีกสี่ถุง
อ๋อจ้าปู
ไกลกันเลยใกล้กันไหน
ค่ะ
อืมเออพ่อไปทำอีกไงเอาให้พ่อเด้อผมเถินเด้อ
จ้า
ให้พ่อเอฟจี ผู้สุคนเด้อผู้ใด สั่งยาก็รอคนเด้อกำลังงานงานงานศีล เรื่องคนตาย
จ้า
เออครับ มีความสุขความเจริญหายโรคหายภัยให้สุขสุขคนหมาน ตามที่ครูจันทรบอกแล้วมั่นใจ หาสองนี่ละ
ค่ะ
เลขครับ หกหาสองกับเลขสิบสองกับเลขเงินห้างเงินมาข้อ
จ้า
เออให้สุขสุขคนหมานสุขสุขคนนะ เอฟซีเด้อเอฟซีสุขทุกคน
ค่ะปู่
ให้รับเนี่ยหายโรคหายภัย มีเงินแสนเงินล้านก็ว่ามีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงปานใด
แม่นค่ะปู่
เออให้มันร่างกายแข็งแรงให้มันสุขภาพดีกินผักได้หลาย สิสิบ่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
อืม ระบายท้องดีท้องอืดท้องเฟ้อ ก็ยานี่โอ้ยโยม โยมสั่งหลายเด้อยา
จ้า
สั่งหลายหลายอยู่จดแล้วจดอีก
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้สู้อยู่ตาได้สามไปจ้างแล้วนะอีกเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็ได้ฟังอยู่นี่นะ
ค่ะ
อีฟังเนี่ยเด็กงานสักเนี่ยเด็กกับพี่งานนี่สินะ
ค่ะ ค่ะ
เออ แต่รอรอเอาเนี่ยเด้ออดทนจังเลยเด้อโยม ที่ถูกทุกคน
ค่ะ
ที่ฮอดผมเรียกว่าฮอดไม่ได้ที่หรอก แต่ระยะนี้ก็แดดดีอยู่
ค่ะปู่
แล้วก็มีความสุขความเจริญเดี๋ยวตั้งปลอดภัยหายโรคหายภัย แต่ก็มีแต่คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเลยเอามีความสุขความเจริญเนาะ
ค่ะปู่ สาธุค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออ ผมไม่ได้ละ
ตัวไหนวงกลมนะคะปู่
หกห้าสอง หกห้าสองอย่างเงี้ย
จ้า
เมื่อนี้หกห้าสองเลย
จ้าจ้าปู่ได้ค่ะ
เออจะได้ทอดอยู่นะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลข จากปู่ยาเทวดานะคะเป็นตัวเลขเงินห้างกับเงินบักข้อนะคะเฮ็ดใส่กันพี่น้องคะตัวเลขมื้อนี้ได้มาปู่เราจับตัวเลขให้นะคะหกห้าสองค่ะ หกห้าสองแล้วก็หนึ่งสองนะคะพี่น้องคะหกห้าสองแล้วก็หนึ่งสองบัดนี้ก่อนปู่เราสิเฮ็ดนะคะเรานั่งนิมิตเราเห็น อ่าขี้เกียม ตัวหนึ่งแต่ว่ามีสองหัวนะคะ ภาษาภาคกลางก็สิเอิ้นว่าจิ้งจกเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ปู่เราก็เลยตีตัวเลขให้เป็นสี่ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสองนะคะหนึ่งสองแอดว่ามีแล้วแอดก็เลยบ่เขียนเพิ่มให้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิเป็นสี่ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสองแล้วก็ครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวบอกเป็นโตเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบอกเป็นโตเม็ดเดียวนะคะ คือตัวเลข ห้าสอง งวดที่แล้วครูจันทรเราก็มาบอกสองคู่แล้วบอกสามหกกับสี่เจ็ดบัดนี้ปู่ก็เลยเอาสี่ไปใส่หลักร้อยก็เลยเป็นสี่สามหกที่จริงตัวเลขของปู่จันทรเอ้ยของครูจันทรเนี่ย เราบอกสามหกนะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมแล้วก็เด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ